ตามพระราชบัญญัติสภาเกษตรกรแห่งชาติ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มาตรา สามสิบสาม กำหนดให้สภาเกษตรกรจังหวัด มีอำนาจหน้าที่ในการพัฒนาและเสริมสร้างความเข้มแข็งแก่เกษตรกรและองค์กรเกษตรกรภายในจังหวัด ประสานนโยบายและการดำเนินงานระหว่างองค์กรเกษตรกร เกษตรกร สถาบันวิจัย สถาบันการศึกษา และหน่วยงานของรัฐ และสนับสนุนส่งเสริมการศึกษา การฝึกอบรม และการถ่ายทอดเทคโนโลยีแก่เกษตรกร และยุวเกษตรกร เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการประกอบอาชีพเกษตรกรรมอย่างครบวงจรและยั่งยืน จากกระแสเรื่องการทำการเกษตรของเกษตรกรจังหวัดน่าน ในการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ซึ่งทำให้เกษตรกรจังหวัดน่านตกเป็นจำเลยสังคมในการบุกรุกป่าเพื่อทำไร่ข้าวโพด ซึ่งส่งผลทำให้เกิดปัญหาภูเขาหัวโล้น เป็นสาเหตุของการเกิดอุทกภัย ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน จึงได้มีการรณรงค์ให้เกษตรกรลดพื้นที่การปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ และมะม่วงหิมพานต์เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของเกษตรกรที่มีการส่งเสริมให้นำไปปลูกทดแทนการทำไร่ข้าวโพด และมีเกษตรกรจำนวนมากให้ความสนใจหันมาปลูกมะม่วงหิมพานต์ แต่ยังขาดความรู้ความเข้าใจเรื่องมะม่วงหิมพานต์ ส่งผลทำให้ประสบปัญหาต่างๆตามมา เช่น ผลผลิตต่ำ ผลผลิตไม่มีคุณภาพ ส่งผลถึงรายได้ของเกษตรกรที่ลดลง เมื่อเทียบกับการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ จนทำให้บางรายเริ่มมีการโค่นทิ้ง สภาเกษตรกรจังหวัดน่าน ได้เล็งเห็นถึงปัญหาของเกษตรกร จึงได้มอบหมายให้สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดน่าน ประสานงานบูรณาการกับสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยหรือ วว เพื่อดำเนินโครงการ การพัฒนาศักยภาพของเกษตรกร และผู้ประกอบการชุมชน เพื่อสร้างห่วงโซ่คุณค่าใหม่ธุรกิจมะม่วงหิมพานต์จังหวัดน่าน โดยดำเนินงานเกี่ยวกับแนวทางการวิจัยและพัฒนายกระดับมะม่วงหิมพานต์ เพื่อสร้างห่วงโซ่คุณค่าใหม่แบบครบวงจรของเกษตรกรจังหวัดน่าน เพื่อเป็นการพัฒนาและแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องเกษตรกร ผู้ปลูกมะม่วงหิมพานต์ ซึ่งดำเนินการในพื้นที่นำร่อง สาม ตำบล และภายใต้โครงการดังกล่าว มีการดำเนินกิจกรรมเสริมสร้างความเข้มแข็งให้แก่เกษตรกร และเพิ่มขีดความสามารถในการประกอบอาชีพเกษตรกรรมอย่างครบวงจรและยั่งยืน โดยในวันที่ สี่ และวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดำเนินกิจกรรมการอบรมถ่ายทอดองค์ความรู้ เรื่องการจัดการคุณภาพมะม่วงหิมพานต์การเก็บเกี่ยวผลผลิต ให้แก่กลุ่มเกษตรกรจำนวน สาม กลุ่ม คือ กลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกมะม่วงหิมพานต์ สองสี่เจ็ด เมืองจัง ตำบลเมืองจัง กลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกมะม่วงหิมพานต์ หนึ่งหนึ่งศูนย์ ฝายแก้ว ตำบลฝายแก้ว อำเภอภูเพียง และวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเกษตรกรตำบลน้ำพาง อำเภอแม่จริม จังหวัดน่าน โดยมีทีมวิทยากรจาก หจก.แคชชิวนัทริชกรุ๊ปไทยแลนด์ มาให้ความรู้แก่กลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกมะม่วงหิมพานต์ ตั้งแต่ขั้นตอนการคัดเลือกสายพันธุ์มะม่วงหิมพานต์ที่นำมาปลูก การดูแลและการบำรุงรักษา เพื่อจัดการคุณภาพมะม่วงหิมพานต์ให้มีคุณภาพตรงกับความต้องการของตลาด และจำหน่ายได้ในราคาที่สูงขึ้น และยังมีการถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านวิธีการ ขั้นตอนการจัดการผลผลิต ขั้นตอนการเก็บมะม่วงหิมพานต์ดิบ และสาธิตเทคนิคในการเอาผลเทียมออก พร้อมทั้งให้เกษตรกรลงมือฝึกปฏิบัติ นอกจากนี้ทางทีมวิทยากรยังให้กลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกมะม่วงหิมพานต์ทดลองคัดขนาดและคัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่ไม่ได้คุณภาพ เพื่อเพิ่มราคาเมื่อนำไปจำหน่าย โดยวิธีการคัดขนาดหรือคัดเม็ดที่ไม่ได้คุณภาพแบบง่ายๆ คือการดูด้วยสายตา โดยเน้นให้เกษตรกรให้ความสำคัญกับการจัดการคุณภาพของมะม่วงหิมพานต์เพื่อให้ได้ผลผลิตเม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่มีคุณภาพ ตามที่ทางโรงงานกำหนด และเมื่อนำไปขายให้กับทางโรงงาน เกษตรกรก็จะได้ราคาเม็ดมะม่วงหิมพานต์ในราคาที่สูง ซึ่งเป็นช่องทางในการเพิ่มรายได้ของเกษตรกร ในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ดำเนินกิจกรรมการอบรมเชิงปฏิบัติการ เรื่องการทำปุ๋ยและน้ำหมักชีวภาพเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต และลดต้นทุนสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกมะม่วงหิมพานต์จังหวัดน่าน ให้แก่กลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกมะม่วงหิมพานต์ สองสี่เจ็ด เมืองจัง ตำบลเมืองจัง กลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกมะม่วงหิมพานต์ หนึ่งหนึ่งศูนย์ ฝายแก้ว ตำบลฝายแก้ว อำเภอภูเพียง โดยมีวิทยากรจากศูนย์ความหลากหลายทางชีวภาพ สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย ได้ถ่ายทอดองค์ความรู้ในการทำปุ๋ยอินทรีย์ชนิดน้ำจากพืชผัก ปลาหรือหอยเชอรี่และจากมูลสัตว์ รวมถึงประโยชน์จากการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ชนิดน้ำให้แก่เกษตรกร ทั้งนี้ยังได้สาธิตวิธีการทำปุ๋ยอินทรีย์ พร้อมทั้งให้เกษตรกรลงมือปฏิบัติในการทำปุ๋ยอินทรีย์อีกด้วย และจากนั้นในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้มีการดำเนินกิจกรรมการอบรมเชิงปฏิบัติการเรื่อง การจัดทำบัญชีเบื้องต้นสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกมะม่วงหิมพานต์และความรู้พื้นฐานด้านการตลาด เพื่อการพัฒนาธุรกิจสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกมะม่วงหิมพานต์จังหวัดน่าน โดยได้รับเกียรติวิทยากรจากอาจารย์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาน่าน มาให้ความรู้แก่เกษตรกรผู้ปลูกมะม่วงหิมพานต์ในการจัดทำบัญชีเบื้องต้น เกี่ยวกับการทำสมุดสมาชิกรายตัว สมุดคุมเมล็ดมะม่วงหิมพานต์ สมุดรายวันขาย สมุดรายวันรับรายจ่าย และเรื่องของบิลค่าใช้จ่าย รวมไปถึงการทำบัญชีต้นทุน ซึ่งจะทำให้เกษตรกรทราบถึงต้นทุนสินค้าที่ผลิต หรือสินค้าที่ซื้อมาไว้ขาย หรือต้นทุนการให้บริการ เพื่อใช้เป็นฐานในการกำหนดราคาสินค้าบริการ และทราบถึงกำไรขาดทุนจากการดำเนินงาน เพื่อใช้ในการประกอบการวางแผน รวมถึงความรู้พื้นฐานด้านการตลาดเพื่อการพัฒนาธุรกิจ เกี่ยวกับคุณสมบัติของผู้ประกอบธุรกิจที่ดี แนวทางในการเป็นผู้ประกอบธุรกิจ การวิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายในและภายนอก โอกาสและผลตอบแทน เกี่ยวกับกลยุทธ์พื้นฐานในการทำการตลาดของผลิตภัณฑ์ ราคา สถานที่ และการส่งเสริมการตลาด ให้แก่กลุ่มเป้าหมายเกษตรกรผู้ปลูกมะม่วงหิมพานต์จังหวัดน่าน